เห็นร่องรอยอยู่ว่าเป็นนั่นน่ะ
อันนี้ยัง อันนี้ไม่ได้เก็บค่าเข้าเนาะ โอเค ได้แล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ได้
เป็นยังไงสามสาวได้ลายแล้วบ่ฮู้ พอใจแล้วเนาะ ไป
ได้ยาแน่อ่ะ
ทูก่อนทูก่อนทูขอบคุณค่ะ หลวงตา
คุณค่าเอาสิรับเออรับอ่ะ
ไป
ยังเหลืออีกคนท้องเหลือน้อยเหลือเหลือเหลือ
มาแล้วครับ ไป ออกเดินทางบาทนี้ นั่งอยู่นั่นเลยลูก นั่งใกล้ๆหลวงตาแหละ <coughs> เดี๋ยวพ่อไปที่นี่มา นี่นี่ที่ทางที่นี่ครับพี่ลูกนี่นี่ ที่นี่เร็วลูกไหม เร็วเร็วมา โอเค ขอบคุณครับ โบราณสถานเขาคลังนอก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร บ่ได้อยู่ในปราสาทแต่ใกล้ๆกัน เขาคลังนอก สวยเลย
เก่าเก่าข้างในสังเกต
โอ้แต่ อันนั้นมันพังเนาะ
ยังมีทรงอยู่ยังมีทรงให้เห็นอยู่ว่าเป็นยอดแหลม
นี่เขาคลังนอก
เขาข้างนอก ตลาดยักษ์แคระ
งาม
ชาวบ้านก็ได้มีโอกาสมากินรอบนี้เลย
ทรงเลยผม โอ้ เขาคลังนอกแล้วปราสาท งามมีเป็นทรงครับอะไร ทรงเลยเป็นรูปเป็นทรง ประวัติศาสตร์โบราณ
การแสดง
เมืองโบราณ สืบสาน ปราสาทสิน สีเทพ เมืองโบราณสีเทพ ได้ฮอดแล้วนิตา
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วบ่นิตา
นิตาฮอดแล้วบ่
โอเค นิตาบ่ฟ้าลงลูกบ่ฟ้าลงให้ลงตาลงก่อนแล้ว
มาจากอเมริกาหรือเปล่า
อุ้มมาเลยอุ้มมาเลยอุ้มลงมาเลย เออ มามาหาพ่อเห็นไหม มามาหาพ่อมา บ่ฟ้า บ่บ่เอาใส่เกลือป่ะ ใส่เกลือ โอ้ อันนี้แห้งงามตัวนี้
มีมานานแล้วแต่เพิ่งมาค้นเจอ
โอ้โห อ๋อ คลังสีเทพ สวยๆพี่น้อง คลังนอกอันนี้เนาะ อันนี้เนาะที่เห็นเราเห็นในรูปมันงามๆนะ
ข้างนอกใช่ไหม
เขาคลังนอก
โอ้สูง
คลังนอก อันนี้สวย
นี่ยังเห็นร่องรอยอยู่เนี่ย
แล้วสแล้วสวยด้วย เป็นยังเป็นเก่าๆอยู่
อันนี้สวย
ยังเห็นร่องรอยอยู่ว่าเป็นนั่นน่ะรูปร่าง
อันนี้ยัง อันนี้ไม่ได้เก็บค่าเข้าเนาะ
ไม่ไม่ค่ะเก็บ
บัตรอยู่ที่หนูอาจารย์จะเอาไหม
ไม่ไม่ใช่บัตรคนธรรมดาเท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม
โอ้ อันนี้เขาเจ้าไม่ให้ขึ้นไปเนาะเทิงเนาะสุดสำนี้
ก็ห้ามเขาจะขึ้นไปมันก็ได้อยู่แต่มัน
ห้ามไม่ให้ขึ้น
ไม่ไหว
รักษาไว้เนาะ
มันเหนื่อย
รักษาไว้
นี่ประเทศไทยนะยังรักษาความเป็นอยู่นั่นครับถ้าเมืองเขมรนะผุแล้วผุอีกเลย
เราอย่าไปคิดเยอะเข้า
พี่ด้า
เราอยากมาเที่ยวเอ๊ะนี่อะไรเขาทำ
อ๋อ
แสงเสียงสีเสียง
ลมพัด
น่าจะล้ม
ลม
ลมพัดนี่บริเวณนี้มัน ดินไอ หิน
ดินหิน
ข้าวเกรียบโบราณนั่นนะทำ
อืมที่เขามาทำนะ
ใช่ รอบๆตรงนู้นนะมันมีไปทั่วเลยนะตาม
ทั่วเลยเนาะผม
ใช่ แต่ยังไม่ปรักหักพังโอ้ดูสวยๆหน่อย
ให้งามเนาะหลวงตาเนาะ
อืมไอ้คนพวกนักโบราณคดีเขาชอบ หาทรายดูดิเขาดูมันตั้งฐาน
อืมผู้ ข้างนอกแม่นมากพี่น้องผู้ติดท้องไร่ท้องนาผู้
นั่นแหละมันมีทั่วบ้านเมืองโบราณ
มีแต่ปราสาท ใหญ่มากอันนี้งามหลาย พี่น้องเอ้ย ปราสาทคลังโบราณ
เขาคลังนอกเพชรบูรณ์
เขาคลังนอกเพชรบูรณ์นี่บนนี้เนาะจุดถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูปได้เนี่ยไปยืน
อันนั้นต้องอยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลังอ่า
ใช่ใช่
อยู่ข้างหลังของตัวหนังสือ
มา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 กลุ่มมาเร็วหน้ามานี่มาถ่ายรูปมานี่
จะสวย
ธิดาแก้วตาวาสนา ไอ้ธิดาวาสนาแก้วตา
เร็ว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 
ธิดาวาสนาแก้วตา
ธิดาเนี่ยในธิดาคนแรก
ธิดาคนโต
วาสนาคนกลางแก้วตาคนท้าย อ่ะมายืนยืนยืนให้เห็นหน้าตรงตรงเลยเห็นหมด
ตาอยู่กลาง
เออตาอยู่กลางมา
มาเร็วมาเร็ว
ยืนเนี่ยยืนมาเขียมาให้ตรงตรงกัน
พูน
ชัดชัดเออไป
มาเร็วมาเร็วนิต้า
นิต้าเร็ว
ให้ตรงกันยืนให้ตรง
ยืนยืนยืนใช้ตรงกันไหม
โน่นน่ะวิ่ง
นิต้าเร็วเข้านิต้าเร็วเร็ว
มาคุณพ่อ
สบายดิเออมีคนหยอก
ตาจะมองเห็นป่านี่สูงป่ะ ตาอยู่หน้าเลย
จอยเลย
นิต้าอยู่นี่ลูก นิต้ามาอยู่ตามตามซ่องนี่เร็ว
นิต้านิต้ามาอยู่พี่
อยู่หน้าหลวงตาเร็ว อย่าเลย
นี่ตามาพี่นี่นี่มาพี่นี่ตานี่มาพี่นั่งตรงนี้ตรงกลางนี่ตรงนั่งนั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่
นั่งเลยนั่งเลยเออนั่งนั่ง
หันหน้าไปพุทธหันหน้าไปพุทธ
นั่งนี่นั่งนี่เร็วเร็ว
โอเคอ่ะ
โอเคนั่งก็ได้
อ่านั่งเออโอเคอ่ะ
พอดีเลย
อ่ะคุณพ่อครับขยับมาติดมาชิดหลวงตาครับ
มามา
ไม่ไม่ครับได้ละโอเคสวยแล้วเนี่ย
อันแหละพอดีเลย
โอเคมาเดี๋ยวผมถ่าย
ต้องขยับมานี่
โอเค
มา
อ้าวหนูน้อยสาววิ่ง
ครบแล้วเนาะ
โอเคอ่ะ
อันหนึ่งสองสามโอเคอีกรูปหนึ่งครับจะได้เห็นหมดเราประสาทโอ้จงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามโอเคได้แล้วครับ
แม่ไม่ได้ให้
เอาทรงนั้นเด้อไอ้แม็กเด้อนี่เอาจับนี่นี่นี่เอาแบบนี้เด้อเดี๋ยวเอาทรงหูกเดี๋ยวศูนย์จุดหกแล้วก็เอาหนึ่งเด้อเอาแสงขึ้น
อันนี้ศูนย์จุดหกก่อนมานี่
เออนี่เห็นบ่เอาแสงนี่เห็นบ่นี่เอาเอาขึ้นประมาณที่รถนี่โอเคอ่ะจับ
นี่ศูนย์จุดหกเลยนะ
เออศูนย์จุดหกแล้วแล้วก็เอาหนึ่งอ่ะปรับขึ้นให้ค่อยเบิ่งดูปรับแสงปรับจะต้องปรับไกลๆพี่ก็ได้แตะอยู่พี่ก็ได้เออนี่นี่เพื่อยันมือมันซูนเลย
โอเค
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ค่อยบอกนี่นี่นี่มุมกล้องให้มันเห็นไกลๆฮะบ่นี่เขาจะให้เห็นนี่นี่มุมนี่นี่นำนี่ยำมาพี่ยำมาเออนี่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 ถ่ายหูพระสิไปปิ้นอันนี้มันก็บอกเห็นเลยเออเห็นบ่มันสิเห็นหมดเลยนี่บริเวณนี้เอาขึ้นสูงๆโอเคมาเอ๊ะ
เออแต่สมัยนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือ
โอเคไปอ้อมมานี่เราอ้อมมาธิดาธิดามาฟังหลวงตาเพิ่นเล่าประวัติเพิ่นฟังเมื่อตาพี่น้องมาพี่ <coughs> ใบประสิทธิ์คือเข้าอย่าลืมหน้าที่ <laughs> โอ้สวยแต่เขาจะบ่ให้ขึ้นเนาะโอ้เพื่อที่สร้างได้นี่เนาะเก่งอะไรว่าเขาจะตัดหินนี่ก็ต้องมีไอ้เครื่องมือเนาะที่ท่าน
เครื่องไม้เครื่องมือ
เครื่องมือ
โบราณอะไร
สมัยโบราณ
ไม่ว่าหรอกใส่มีคมมีอะไรโบราณนี่นี่ดีเห็นไอ้ข้าวเกรียบถ้าถ้าไปเห็นที่นครวัดหรือที่นั่นโอ้โหนี่เป็นพันคนก็ยกไม่ไหว
โอ้
ตั้งเป็น
ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก
โอ้สิบเท่าร้อยเท่าหินคนละแบบหินธรรมหินหินหินภูเขาเลยอันนี้ นครวัดเนี่ยมันมีพันกว่าแห่งนะ
โอ้โห
รอบๆนั้นนะมันพันกว่าแห่ง
ครับ
เดี๋ยวว่าน่าจะถ้าเขมรมันไม่ชั่วต่อไปจะพาไปเที่ยว
ครับ เที่ยวนครวัด ถ้าบุญวาสนาถึงก็สิได้ไป
เมื่อที่แรกก็พาเพื่อนๆไปหลายรอบเลย
โอ้ สี่ทิศนี่คือกันหมดเลยเนาะ ทั้งสี่ทิศบันไดขึ้นน่ะ จะรูปแบบเดียวกันหมด โอ้ นักออก นักออกแบบนี่ก็เก่งเนาะ
เขาบวงสรวงเขาให้ขึ้นไป
โบราณคดีนี่ นักออกแบบเพิ่นนี่ก็เก่งเก่ง เพิ่นสร้างนี่
คนพบ คือเราไม่ไม่คิดมากหรอกว่าเมื่อพันปีก่อนเนี่ยมันขนาดไหนคน
เนาะ
มันปัญญาคนโบราณนี่ไม่ธรรมดานะ
คนโบราณสมัยก่อน นี่พี่น้อง นี่ก็จะมีปราสาทที่ว่ายัง
ปราสาทเป็นบ้าน
เป็นบ้านเป็นเฮือนคนอยู่เด้ผู้ อยู่นอกก็มีผู้ นอกๆพุ้นมีหมด ครบหมดเลย
เยอะนะ ตั้งจุดเป็นป่าเป็นให้เป็นบ้านเป็นเมืองโบราณน่ะ
อ๋อ
นี่ก็เป็นวัดโบราณอย่างเนี้ย
อืม
พันสองพันปีก่อน
เขาบอกว่าห้ามขึ้น
คหบดี คนเศรษฐี คนมีเงินถึงจะสร้างแบบนี้ได้
อ๋อ
คนมีเงินยังไงก็สร้างไม่ไหวแล้ว ต้องจ้างคน
กษัตริย์นะ ต้องเป็นกษัตริย์
ต้องเป็นผู้นำที่เข้มแข็งที่มีอำนาจบารมีสูงนะ
ปราสาทนี่ยุคเดียวกันกับปราสาทศรีเทพใช่ไหมครับ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ
ใช่ แต่มันอยู่คนละข้างในข้างนอกอะ
อ๋อ ข้างนอกข้างใน
จุดมุ่งหมายคือเป็นที่เก็บทรัพย์สมบัติของสมัยนั้นอ่ะ
อ๋อ
คลัง เป็นคลัง
อ๋อ คลัง คลังก็คือที่เก็บสมบัติ
เก็บสมบัติของ
คลังนอกคลังใน สวยมากเนาะ สวยงามมาก
ถ้ายังไม่พังเนี่ยมันสวยงามมาก สมัยก่อนมันผุพังมา ไอ้ไอ้เศษหินมันก็กลบกลบไปมองไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย
อ๋อ
เอามาปัดเป่ามาทำให้นั่นใหม่
ครับ อ๋อ ข้างนี้จะสวยเพราะว่าแสงมันส่องมาทางนี้
แสงแดด แสงแดด
อันนี้สมบูรณ์แบบนะเนี่ย สมบูรณ์แบบกว่าข้างใน
ใช่ มันมันไม่สมบูรณ์ มันเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันยังไม่
ฮะ สมบูรณ์แบบกว่าข้างในอะ
ใช่ ข้างในมันไม่ค่อย
แต่ว่า แต่ว่าอันนี้มันไม่มีแกะสลักเนาะหลวงตา
ใช่
มันไม่มีแกะสลักเหมือนด้านใน
ใช่ ด้านใน
อันนี้คลัง คลังใน คลังนอกเนี่ย หินที่เขาเอามาทำนี่จะเป็นหินภูเขาไฟสมัยเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ หิน หิน หินข้าวเกรียบเลย หิน
อ๋อ หินข้าวเกรียบ
ก็มีแร่เอิร์ธ ก็ยังไม่เคยได้ยินแร่เอิร์ธ หนูก็เพิ่งได้ หนูก็เพิ่งไม่เข้าใจเลยว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน ใช้ประโยชน์ยังไง
แร่เอิร์ธ
เป็นแบบเชื้อ
แร่ที่มีค่าหายากที่สุดในโลกเนี่ย มันไปทำ
ที่ไปทำซิปใช่ไหม
อ่า
ที่เขาทำซิปทำอะไร
ไปทำพวกไอ้ใน
ไอ้ข้อมูลนั่นนะ
พวก
พังงากับอ่าตรง
ของซิปโทรศัพท์นั่นนะ
นะ พวกนั้นของที่หาย
เกาะกูด และและตรงที่สุรินทร์
โอ้ ทางนี้สวย
ถ่ายข้างนอก เดี๋ยวไปถ่ายรอบหนึ่งก็ได้ไหม
มาถ่ายอีกรอบนึง แล้วก็ออกเลย
เห็น
มีแต่ว่ามันย้อนแสง เอาตรงนี้สวย
ใช่ มามามาเร็วหน่อย มาถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งมา
ยืนหลังป้ายครับ สวยกว่า
มันไม่ใช่
หลังป้ายอ่ะ โอ้ อันนี้มันศิลปะมันสวย
อันนี้สวยกว่า
ศรีเทพ เมืองคนดี อ๋อ
อุ้ย วุ้นเส้นนี่มันร้าย ถ่ายให้หลวงลุงคนเดียว
ได้
ถ่ายหมู่ก่อน
เดี่ยวๆ ก่อนลูก
เอามา มา
ถ่ายเดี่ยวก่อนอ่ะ
ให้ให้ มาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้หลวงลุงเข้าก่อน ให้หลวงลุงถ่ายก่อน
ให้ลุงเป็นพระเอก
หนึ่ง
เอาเอาแม็กออกมาก่อน
สอง
อย่าให้ติดเฟรม
สาม
เดี๋ยวไม่สวยอ่ะ
โอเคครับ
เอาหนึ่ง สอง สาม หลวงตา
ลุงครับ กล้องนี้นะครับ
อ่า โอเค
หนึ่ง สอง สาม
เอาเอากล้องนั้นก่อน
โอเคครับ
อ่ะ เข้าไปรวมครับทีนี้
มา โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค
อ่ะ รวมเลยครับ รวมหมู่
เข้าไปเลย
สวยเพื่อน
เดี๋ยวกูจะถ่าย
เออ เอาถ่าย อยากถ่ายพิเศษถ่ายเลยแบบนี้ ขอบคุณครับ
ถ่ายเดี่ยว
ถ่ายเดี่ยวไหมครับ
ถ่ายเดี่ยว ถ่ายเดี่ยว
เดี๋ยวไปชาติหน้าไม่มีคู่
อ่ะ ตุ๊ก ตุ๊ก ตุ๊ก
ใช่ครับ มา
โอ้ พระเอก อ่า อ่า ไป อ่า นางเอกเข้าไป
นางเอกไม่มีแอก
โอเค เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง
ต้องให้บอกบทนะรุ่นนี้
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค อีกรูปหนึ่งครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้สวยๆ อย่าฟ้าว แป๊บนึง ออกมาก่อน ปะโล
ไปสถานีไฟลอยน้ำเลยนะ
เนี่ย เดี๋ยว
ปะโลออกก่อน
เดี๋ยวจะมี
ยังยังติดอยู่
ถามนะ สองคนตายายไทยนี่
โอเค อ่า หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวส่งให้ครับ
มาถ่ายให้ ถ่าย
ไป เข้าไป
ถ่ายให้ เจ้านะ เข้ามา
กับปะโลก่อน ไปโลดอ่ะ ถ่ายกับปะโลอ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ถ่ายอ่ะ เอาแม็กถ่ายหน่อยนี่
ไป ไปถ่ายแล้ว
อันนี้ เป็นยังไงสามสาว ได้หลายแล้วบ่ฮู้
ได้แล้ว
พอใจแล้วเนาะ
เมื่อยแล้วนะ
เพลียแล้วบ่ ยังบ่ทันเข้ากรุงเทพซะนี่ได๋
บ่ได้เพลีย
ไป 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 ไปหาหลวงตาก่อนเร็ว ไปเบิ่งประวัติศาสตร์ บ่อนเพิ่นขุด บ่อนเพิ่นขุดเพิ่นหยัง ไป ไปอยู่ทางข้างอาแม็กเด้อ
เนี่ย เนี่ย มาดูดิ เนี่ย แต่ก่อนเป็นจังซี่ เห็นไหมเนี่ย
ยับข้างโพ้น
ก่อนแรกเป็นจังซี่ นี่พอเขาค้นพบมาก็ขยายเนี่ย เขาจะขุดเนี่ย กำลังขุดค้นหา เห็นไหมเนี่ย
โอ้
จนกระทั่งเป็นแบบนี้เนี่ย เห็นไหม กลบ มันกลบภูดิน ไอ้มันนานเข้านานเข้า ใบไม้มั่งอะไรบ้าง มันหักรังหักพังมา มันค้นพระพุทธรูปสมัยรุ่นแรกเลย พุทธรูป พระพุทธรูปหินทราย พบด้านทิศตะวันตกของเจดีย์ประธานเกาะเนี่ย เห็น
อืม ด้านตะวันตกน่าจะเป็นทางด้านนะ
คือสรุปไปแต่ก่อนนะ ให้มันเป็นจอมปลวกเลยจังซี่
มีป่าอยู่เนี่ย
เออ เป็นป่าทับอะไร สุดท้ายไปที่นี่ปัจจุบันเนี่ย เห็นไหม จะได้เป็นอย่างนี้เขาก็ค้นเห็นไหมนะขุดหาขุด
ชาวบ้านนี่เนาะ
ก็กรมศิลปากรพวกนักสำรวจ
อ๋อ
ตรวจหา รายละเอียดหาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เป็นปัจจุบันเนี้ย
เพื่อจะได้เป็นหลังคือจังซี่บ่แม่นของง่ายเด้
ก็จะได้แต่ก่อนถือว่าเป็นป่าธรรมดาอย่างนี้อย่างที่เรานั่งรถผ่านไปอาจจะมีอีกเยอะแต่เรามองไม่เจอ
อืม
พยายามค้นพบ ไปขึ้นรถเดี๋ยวไปดูรถไฟลอยน้ำ
ไป รถไฟลอยน้ำบ่
นี่นี่รูปต่างๆที่ก็พบเห็น
นี่เนาะ นี่โอ้แต่แต่ก่อนยังมีต้นไม้อยู่เลยอยู่เทิงหมดเลย
ผมเห็นเป็นป่า
นี่ ต้นไม้นี่นี่ เต็มเลย
มองไม่เห็นเป็นรูปนี่เลยแต่ก่อนเป็น
แต่ก่อนบ่เห็นแบบนี้เลยได้ เพื่อเพิ่นสิขุดได้ส่ำนี้บ่แม่นธรรมดาเลย
รูปจำหลักต่างๆที่เขาแกะพบเจอเห็นไหม
ศาสตราจารย์ อย่างเนาะนี่เนาะฝรั่งเนาะนี่เนาะ
ศาสตราจารย์ช่อง
ช่องบัวเชอรีเย
เนี่ยคนพวกนี้เป็นต้องขอบคุณพวก ชาวยุโรปครับเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยเขา เป็นคนค้นหาของ
โอ้ ในยุคนั้นเนาะ
พวกเราอยู่นี่ยังไม่รู้เรื่องเลยเหมือนนครวัดอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ชาวอังกฤษมาคนไม่รู้เรื่องนะพอพวกต่างชาติมา
เก่งเนาะ นี่เนาะ โอ้สระแก้ว สระขวัญปางสีเทพ
นี่ไอ้รูปที่อยู่ ที่อยู่ไอ้ใต้ฐานในข้างในเมื่อกี้น่ะที่เขาทำเนี่ยเป็นพวกจำนะครับจำลองมาให้ดู
นี่เขาจำลองเนาะ นี่อยู่ในคลังใน
ดูสมัยก่อนนะ ก่อนจะค้นพบก็มีรูป
โอ้เนาะ
เนี่ยมัน
คักเนาะเขาจะจัดสรรเนาะเป็นพังเลย
สมัยก่อนมันอ่าเนี่ยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย นอกจาก
ภาพเมืองนอกภาพจากอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ
ภูมิ การยุโรปเป็นชาติรองไปเป็นแค่ตลาดช่วยที่สถานอะไรเป็นสิ้นสุด สีเทพเป็นพระ
เมื่อก่อนเขาเก่งเนาะหลวงตานี่เขาเขารู้พื้นที่ที่นี่นะ พื้นที่มันลาดเพียงแล้วก็จะปลูกสร้างได้เนี่ยนะ เขาเก่งเนาะ
ต้องเข้าใจว่ามนุษย์มันต้องอาศัยน้ำมันจะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ต้องเอาน้ำเป็นหลัก
ครับ
นั่นแต่ละเมืองไม่ว่าประเทศไหนต้องเอาแม่น้ำเป็นหลักเพราะคนต้องกินน้ำต้องใช้น้ำต้องอะไร
ครับ
ก็เหมือนพวกเจ้าที่อยู่แถวตุมลีนะ
ครับ
ต้องเอาแม่น้ำเซเป็นหลักไหม
ครับ
ใกล้แม่น้ำเซไม่งั้นก็ต้องอยู่ไกลต้องเดินทางไกลมันก็ต้องอย่างเงี้ย
ครับผม อืมนี่เนาะ ขุด โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งหลาย สุดยอดโบราณคดี